เอากาวจากนี่นะครับนะ ลากเป็นสายลวดมานี่นะครับ ลงหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับ วัดดูค่าความต้านทานระหว่างจุดนี้นะครับ ไปลงที่นี่ไหมนะครับ ถ้าไม่ลงขูดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเป็น เขาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเป็นอะไร เป็นสนิมนะครับ ถ้าไม่ลงจุดนี้นะครับ ก็บัดกรีลงจุดนี้ได้นะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ถอดวอลลุ่มตัวนี้ออกมา แล้วทำความสะอาด รวมไปถึงการขัดนะครับ เพื่อให้ตัวนี้ลงกาวได้นะครับ เห็นไหมครับ อาการนี้จะหายนะนะครับ เปิดเป็นเสียงดังนะครับ แต่มาจับแล้วมันมีสัญญาณรบกวนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วหรอครับ เพราะว่าไม่มีเส้นลวดที่ลงกาวตรงนี้นะครับนะครับถอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนสังเกตได้นะครับ ตัวนี้เคลือบสีอย่างดีนะครับ การลงกาวก็เลยตัวนี้ลอยอยู่นะครับ ไม่ได้ลงกาวนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวขูดตรงนี้หน่อยนึงนะครับทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็นะครับ ก็ตัวนี้หมุนลงไปมันก็จะเชื่อมต่อกาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องลากนะครับ ลากด้วย ลวด นะครับ ต่อถึงกันให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาลงที่ขานี่นะครับนะ ขากาวของเขานะครับ เพื่อความคักนะครับนะ เห็นไหมครับ เคลือบสีไว้ดีเกินครับ จุดนี้นะครับ จะมา เชื่อมต่อทางไฟฟ้ากับนี่ครับ แผงด้านหน้านี้นะครับนะ อย่าลืมลากนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ เนินการนะ ลากสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจียออกแล้วเนี่ย ลงกาวเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เสียบปลั๊ก นะเปิดเครื่องก่อนเอื้อมมือมาข้างหลัง มันจะมีสวิตช์ให้เปิดอยู่ไหนเนี่ย เปิดเครื่องแล้ว เปิดเครื่องแล้วเร่งเสียงหน่อย เร่งมันหมดเลย เงียบกริบ เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีสัญญาณรบกวนเลย ก็เนื่องจากว่าลงกาวเป็นที่เรียบร้อย เอากาวออกดิ เห็นไหม ได้ยินนะ ได้ยินนะ นะครับ ทีนี้ลงกาว ลงกาวไป หายเงียบกริบ ที่ลงเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้ เพราะเขาไวต่อสัญญาณนะ อัตราขยายเขาสูง นะครับ และทีนี้เวลาเรามาจับใกล้ๆ มันจะเกิดการเหนี่ยวนำเข้าไป เห็นไหมครับ ก็คือลงกาวแล้วยังไม่พอนี่ก็ต้องขูด เจียออก เพื่อให้กาวตัวนี้เชื่อมต่อไฟฟ้ากับไอ้หน้านี้ให้ได้ด้วย เห็นไหมครับ นี่หายแล้ว หายนะครับ เงียบกริบ เอากาวออก อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ท่านเพื่อนหาอาการนี้ไม่เห็นนี่เลยนะฮะ บางครั้งบางทีเรามาเริ่ม หัดใหม่ทำงานกันใหม่แล้วมันหาอาการอย่างนี้ไม่เจอไง ลองดูนะครับ บริษัทเขาไม่ได้ ทำมาเราก็เพิ่มเติมเข้าไป เห็นไหมครับ เงียบกริบเดี๋ยวฟังเสียงกันต่อนะครับ ใช้งานได้แล้วนะแบบนี้ เห็นไหม กดปุ่มอะไรต่างๆก็น่าจะมีเสียงนะ
F A U X mode.
มันดังแรงจัง
Blue F M mode.
นะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปเลยนะครับ น่าจะใช้งานได้แล้วนะ ต่อไปก็ทำการลองเครื่องนะเพื่อนนะ แต่ว่าเปิดแล้วนะครับ ไฟเข้านะครับ แต่ก็ไม่มีไฟแสงสี ติดเลยนะครับ น่าจะขาดอีกจุดไฟแสงสีนะครับ ดังนะครับ ดังไหมนะครับนะ
Play by U S B drive.
ดังดี ใช้ง่าย ดังดี สบายสบายเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าดังเลย ในส่วนไฟแสงสีไม่ติดนะครับ ขาดไหนอีกล่ะทีนี้นะครับ ตามไปดูครับ นี่ไง เห็นละนะครับ นี่ก็คือจุดที่ไฟแสงสีเขาอยู่นะครับนะ ขาดไปนะครับ เดี๋ยวต่อ ไฟแสงสีเข้าไป มันดีนะที่มันขาดอยู่แบบนี้ ถ้ามันขาดอยู่นู่นยุ่งเลยนะครับนะ จุดนี้คือจุดไฟแสงสีนะครับ จะเปิดด้วยสวิตช์นะครับ แอล อี ดี นะครับ อ่อน อ่อนแล้วไม่ติดนี่ครับนะ ขี้เกียจต่อก็บัตรคีย์เข้าไปจุดนี้ได้เลยนะครับ จีปั๊บเข้าไป นะครับนะ ไฟสวยงามจังเลย โอ้ยไฟทำไมมันสวยงามขนาดนี้เนี่ยฮะ เปิดเปิดเสียงแรงนี่ไฟยิ่งหมุนเร็วเนี่ย โอ้คักไหล นี่คือจอมยุทธเด้ นี่คือจอมยุทธเด้นี่คือจอมยุทธใด ตามเสียงนะเนี่ยเห็นไหม แสดงว่ามีไมค์เป็นตัวรับเสียงนะครับของไฟ วี ยู นี่เนาะเห็นไหม เอา
นี่คือจอมยุทธ
เสียงจุดๆจานหายไปนะครับ ดำเนินการเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้อง จบคลิปวิดีโอไว้แล้วก็พบใหม่คลิปต่อไป
จอมยุทธ
คลิปนี้ลาจากไปสวัสดีครับ
นี่คือจอมยุทธ นี่คือจอมยุทธ